สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาธรรมาบรรยายกันในวันนี้นะคะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันเนี่ยมาจากคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากค่ะ ว่าด้วยแนวปฏิบัติเพื่อเข้าใจตัวเองเข้าใจจิตใจเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องแนวคิดเกี่ยวกับตัวตนหรือเรานะครับ ที่แหล่งข้อมูลนี้เขานำเสนอ คือจะมาดูกันว่าไอ้ความรู้สึกจริง ๆ ที่เราสัมผัสได้เนี่ย มันต่างจากความคิดที่เราปรุงแต่งเรื่องตัวเองขึ้นมายังไง
ใช่ค่ะ แล้วการมองแบบนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่ความเข้าใจแบบไหนได้บ้าง เป้าหมายเราก็คืออยากจะสกัดประเด็นสำคัญสำคัญออกมา ว่าเราจะตั้งคำถามกับเรื่องตัวตนที่มันดูเหมือนแน่นอนเนี่ยได้ยังไง
ครับ แล้วก็เรื่องความไม่เที่ยงการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ความเป็นไปได้ที่วัฏจักรมันจะสิ้นสุดลง ตามที่แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงนะครับ
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เปิดมาแหล่งข้อมูลเริ่มต้นได้ชวนคิดมากเลยค่ะ คือเขาชวนให้ลองตรวจสอบดูจริง ๆ เลยว่าเราเนี่ยอยู่ตรงไหนในร่างกาย แบบว่าให้ลองใช้ความรู้สึกไล่ไปตามส่วนต่างๆ นิ้วมือนิ้วเท้า เหมือนสแกนหาเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นวิธีที่แบบ ตรงไปตรงมามาก ๆ เลย คือใช้ความรู้สึกจริง ๆ ย้ำว่าไม่ใช่ความคิดนะครับ เพื่อหาไอ้เจ้าเราที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
แต่พอลองทำดูจริง ๆ สิ่งที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นคือ พอใช้ความรู้สึกไปดูแล้วเนี่ย มันเจอแค่ความรู้สึกตรงนั้นๆ แต่มันไม่เจอตัวเราที่เป็นแกนเป็นศูนย์กลางอะไรเลย
อ๋อ หาไม่เจอ
ครับ หาไม่เจอ นี่คือจุดที่แบบน่าทึ่งนะครับ มันทำให้เห็นความต่างชัดๆเลย ระหว่างความคิดที่มันสร้างเรื่องว่ามีเราอยู่ตรงกลางเนี่ย
ค่ะ
กับความจริงที่พอเราไปสัมผัสด้วยความรู้สึกตรงๆแล้ว มันหาไม่เจอ
อืม
แหล่งข้อมูลเขายังขยายไปอีกนะครับว่า แม้แต่คนอื่นหรือเขาที่เรามองเห็นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ความคิดเราไปปรุงแต่ง ไปให้ความหมายเอาเองเหมือนกัน ไม่ได้มีตัวตนแข็งๆแบบนั้นจริง ๆ
ประเด็นเรื่องความคิดมันปรุงแต่ง หรือที่เรียกว่าสังขารนี่ดูจะเป็นแบบ หัวใจสำคัญเลยนะคะ แหล่งข้อมูลเขาบอกว่าความคิดนี่แหละ ตัวสร้างเรื่องราวต่างๆ เลย
ใช่ครับ
รวมถึงเรื่องตัวฉันด้วย ซึ่งมันก็จะไปผูกกับความอยาก ความต้องการหรือตัณหา แล้วก็ความรู้สึกชอบไม่ชอบ หรือเวทนาตลอดเลย
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ เพราะตามที่แหล่งข้อมูลบอกเนี่ย ไอ้ความคิดปรุงแต่งพวกนี้มันไม่ใช่ความจริงแท้ๆ
ค่ะ
แล้วการที่เราไปยึดไปเกาะเกี่ยวกับมันนี่แหละครับ คือต้นตอของความไม่สบายใจหรือความทุกข์ต่าง
อ๋อ ค่ะ
ๆ ที่น่าสนใจมากๆ คือ แหล่งข้อมูลเขานำเสนอแนวคิดเรื่องความไม่เที่ยง หรืออนิจจังมาอธิบายด้วย คือบอกว่าทุกอย่างเลย มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีอะไรที่มันคงที่จริง
ทุกอย่างเลยเหรอคะ
ๆ ครับ ทั้งร่างกายเราที่เรียกว่ารูป ความรู้สึกต่างๆ คือเวทนา สิ่งที่เราจำได้หมายรู้คือสัญญา ความคิดปรุงแต่งต่างๆ ก็คือสังขาร หรือแม้แต่การรับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เรียกว่าวิญญาณ ทั้งหมดเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยตลอดเลยครับ
โห ฟังดูแล้วการเห็นความไม่เที่ยงกับการไม่มีตัวตนจริง ๆ นี่มันเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วแหล่งข้อมูลเขามีแนะนำแนวทางปฏิบัติอะไรบ้างคะ เพื่อจะให้เราเข้าถึงความเข้าใจแบบนี้ได้
ครับ เขาก็พูดถึงการฝึกพื้นฐานเลยนะครับ อย่างการตามรู้ลมหายใจ หรืออานาปานสติ
อ๋อค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องมือสำคัญเลย ในการฝึกจิตให้มันนิ่ง ให้มันสงบลง การฝึกแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยลดพวกสิ่งรบกวนใจต่างๆ หรือที่เรียกว่านิวรณ์5นะครับ
นิวรณ์ห้าพวกความฟุ้งซ่าน ความสงสัยอะไรพวกนั้นนะคะ
ใช่ครับครับ พอนิวรณ์มันลดลง จิตสงบลง มันก็จะเกิดสภาวะที่เป็นสุขได้ง่ายขึ้น เช่น ความสงบ ความสบาย หรือสุข แล้วก็ความรู้สึกวางเฉย เป็นกลางๆที่เรียกว่าอุเบกขา
อืม ค่ะ
แหล่งข้อมูลเขายังมีการเปรียบเทียบให้เห็นด้วยนะครับ ระหว่างแนวปฏิบัติที่เน้นปัญญาควบคู่สมาธิแบบสบายๆ ที่เรียกว่าสุขาปฏิปทา กับอีกแนวทางที่อาจจะต้องใช้ความเพียรความเข้มข้นมากกว่า ที่เรียกว่าทุกขาปฏิปทาด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้จุดหมายปลายทางที่แหล่งข้อมูลพูดถึงคือการเข้าใจเรื่องการดับทุกข์ แล้วก็การรู้แจ้งว่าชาติสิ้นแล้ว หรือที่บอกว่านี่คือชาติสุดท้าย อันนี้มันหมายความว่ายังไงคะในมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้
ครับ ตามที่แหล่งข้อมูลเขาอธิบายนะครับ คือเมื่อเราเกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วว่า จริง ๆ มันไม่มีตัวตนที่ถาวรหรืออนัตตา แล้วก็เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตลอดหรืออนิจจัง
ค่ะ
ซึ่งความเข้าใจนี้มันมาจากการฝึกฝนจนเกิดทั้งความสงบ คือสมาธิ และความเข้าใจคือปัญญา ผลที่ตามมาคือการกระทำที่จะไปสร้างภพชาติใหม่หรือกรรมเนี่ยมันจะสิ้นสุดลง
อ๋อ
ครับ เพราะมันไม่มีการปรุงแต่งคือจะไปยึดมั่นในสภาวะความเป็นนั่นเป็นนี่อีกต่อไป ไม่ว่าจะในภพภูมิไหนๆ กามภพ รูปภพ หรืออรูปภพก็ตาม
หมายความว่าเป็นการรู้จากข้างในตัวเองเลยว่าจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ แหล่งข้อมูลใช้สำนวนที่ชัดเจนมากว่า รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีก
โอ้โห
ครับ เพราะมันไม่มีการสร้างเชื้อหรือเหตุปัจจัยที่จะนำไปสู่ภพใหม่อีกแล้ว มันจึงเป็นการรู้ที่เกิดขึ้นเองข้างในว่าวงจรนี้มันจบลงแล้ว
ค่ะ
แหล่งข้อมูลยังใช้คำเปรียบเปรยจะแบบทรงพลังมากนะครับว่า มันเหมือนการสลัดคืนทุกสิ่งที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา เพราะเมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นของเราจริง ๆ เลย เป็นแค่สิ่งที่อาศัยใช้ชั่วคราวเท่านั้นเองครับ
ฟังดูแล้วนะคะ โดยรวมๆการสำรวจเนื้อหาครั้งนี้ก็ชี้ให้เห็นว่า การหันกลับมาพิจารณาธรรมชาติของสิ่งที่เรียกว่าตัวเราเนี่ย แล้วก็สภาวะต่างๆ ตามความเป็นจริงด้วยสติด้วยปัญญา ตามแนวทางที่แหล่งข้อมูลเขานำเสนอมา มันอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆ แล้วก็เปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตเราไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ
ครับ และมีข้อคิดปิดท้ายที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำมากๆเลยนะครับ คือเรื่องความสำคัญของการพิสูจน์ด้วยตนเอง คือต้องผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ๆ ไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันไป หรือมัวแต่วิ่งตามเรื่องภายนอก หรือคอยดูว่าคนนั้นคนนี้เป็นยังไงได้อะไร
อ๋อ ค่ะ
การกลับมาศึกษาแล้วก็เห็นผลกับตัวเองนี่แหละครับ คือแก่นแท้ที่แหล่งข้อมูลเขาต้องการจะสื่อสารจริง ๆ ก็เป็นอะไรที่น่าท้าทายให้เราไปลองค้นหาคำตอบด้วยตัวเองดูนะครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้ไปลองพิจารณาต่อมากๆเลยค่ะ